เอาเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันใน map Demon Warrior ครับผมเป็น map ของคนไทยที่กำลังจะเปิดใหม่เร็วๆนี้เลยนะครับ ปัจจุบันนะครับตัวผู้พัฒนาเป็นคนทักผมมาเองเลยนะอยากให้ช่วยโปรโมท map ให้หน่อยก็ยินดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาดูกันว่าทำออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้วกันนะครับวันนี้ผมมีทีมงานมาเยอะพอสมควรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่นัวกันในคลิปนี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ เห็นแล้วมันหนักอกหนักใจบอกให้แม่งยืนต่อแถวแม่งก็ต่อจริงๆเฮ้ย อ่ะ
ต้องบอกขอต่อแถวอะ
เออมึงยืนนิ่งๆไปไม่ต้องลงมา อ่ะเดี๋ยวตรงนี้นะครับวิธีเล่นเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับตัว gameplay ของเขานะตรงนี้ก็จะมีคอมบง combo ด้วยนะ นี่ฮะเต็มไปหมดเลยซึ่งตรงนี้แน่นอนฮะ ผมจะไม่ combo อะไรนะ <laughs> จะคลิกซ้ายแล้วก็ spam skill อย่างเดียวนั่นแหละนะครับอ่าตรงนี้วิธีเล่นนะครับนี่เลยมาถึงให้คุณ ให้คุณทำการกดเซต B แล้วก็ตามด้วย ชื่อปานนะครับถ้าเกิดคุณจะเล่นเป็นอ่าอสูรก็เซต D ตามด้วยชื่อ ของสายสายเลือดอ่ะประมาณนั้นประมาณนั้นนะหลังจากนั้นให้คุณเปิด Inventory มาดึงดาบนิชิรินมา Equip นะครับถ้าเกิดใครมีหมัดก็ดึงหมัดมา Equip ไว้แค่นั้นเองนะครับ อ่ะโอเคตามมา คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆเช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะเออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักหากคุณกำลังมองหารหัสใหม่ในราคาถูกร้าน DzeedShop มีรหัส map Blox Fruits เช่นไก่ตันผลโมจิตื่นผลจิ้งจอกผลเสือเผ่า วี สี่ ครบทุกเผ่าและรหัส map All Star เช่นรหัสตัวเจ็ดดาวรหัสเทพเงาชายเจ็ดดาวและมีบริการฟาร์มทุกอย่างในเกมกด game pass กดพ้นปีศาจ map ต่างๆรวมไปถึงเติม Robux rate สุดคุ้มใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเค
ผม
เราจะแบ่งเราจะแบ่งทีมสามสามสู้กันโอเคป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สามสามหมอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว
เอออ้าว
เอออ้าวอ้าว
เอาเอาเอามึงเปิดเหรอ
อ้าวเอ้ย
มึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอเอาดิเอาดิเอาดิ
เปิดอ่ะ
เปิดเหรอ
มึงเปิดเหรอมึงมาคนเดียวแล้วมึงห้าวจัด
เอ้ย
มาคนเดียวแล้วห้าวจัด
เอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าไหวเหรอเฮ้ยมันแรงแรง
อุ้ยแรงแรงแรง
อุ้ยแรงโคตรเลย
แรง
โอ้ยแรงแรง
ไหนไหนไหน
แรงแรงโอ้ยเฮียโคตร
เออ
เฮ้ยตอนนี้เราเริ่ม
แรง
โคตรแรงเลย
ตีกันเองแล้วเราเริ่มตีกันเองแล้ว
ใครวะ
เราเยอะ
ทำไมเหมือนตีกันเองวะ
โอ้โห
เอากูแตก
โหโคตรแรงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นเดี๋ยว
เออ
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ
เออ ใส่นัวเลย
เออเอาเลยเอาเลยเอาเอามันเอามัน
เออ
ใจตี
อย่างชอบเลยแม่งยืนมองเราตีกันเอง
<chuckles>
ไอ้เหี้ยมีเสียงเลยด้วย
เฮ้ย
อ้าวเอามาดิ ไอ้หนีหนีหนีมันหนีแล้วเว้ยไอ้นี่กู
ต่อยมันเอามัน เออ เออ เป็นไง ไอ้เก็บหนึ่งไว้เก็บหนึ่ง
เฮ้ยไปไหน
สรุปมันเข้ามาตัวเดียวนี่กูตายหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยหัว เฮ้ยหัวผม
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
เฮ้ยพี่พี่นู่นนู่นนู่นไม่ใช่ผม
เจ๋งเก่งเหรอวะ หืม
เสียงกินเขาว่าน่าเกลียดเลย
เจ๋งเก่งเหรอ
<chuckles>
ไปไหน
เอ้ยมันกินยามันกินยา
กินยามันกินยา
มียาด้วยเหรอ?
ใช่ใช่มันมียา
มันกินยามันกินยา
เฮ้ยหัวเอ้
ไปไหน
ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่โดนมันหรอกโดนกูหมดเชื่อดิ
เลือดมันไม่ลดเลย
เออเลือดกูจะครึ่งแล้ว
มันกินยาไง มันกินยา
มันกินยาอ๋อมันกินยามันกินยา
โอ้ตาย โอ้
เราฆ่ามันจริงใช่ไหม
จริง เนี่ยเราฆ่ามันได้แล้วเนี่ยเห็นไหม อ้าว เดี๋ยวไม่ใช่นี่หว่า
นี่
<chuckles>
ไม่เอาศพผมเปล่า
นี่ไม่ใช่นี่หว่า
มันอยู่นี่นะแต่มันอยู่นี่นะ
ไปอยู่กับคุณนัทนะ
ไม่เป็นไรแต่ยามันก็
ใช่
เฮ้ยกินยาอีกแล้ว
หมดแล้ว
กินยาอีกแล้ว
เดี๋ยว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 
เออเฮือ
เออ
มันจะตายแล้ว
ต้องดูลมปานกับมานาด้วยนะเว้ย
แต่ทำไมเรา
โอ้
ช่างแม่งแล้วตายแล้วค่อยเกิดใหม่
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้มันจะตุยแล้วมันจะตุยแล้ว
ตายตายแล้วตายจะตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายป่ะตายป่ะ
ตายตายตาย
ยังยังยัง
เออ
ตายแล้วตายแล้ว
ยังยัง
ยัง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 
ตายแล้ว
ยังยัง
ไม่ตาย
ยังยังยัง
ยังโดดหยองอยู่เลย กู คนตายกู
<laughs> ตายตาย
อ้าว
<laughs> ตายจริงด้วย
ตายจริงด้วยกูเองไอ้เหี้ย
เอ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายจริงมันจะตายจริง
วัด
ว่ามันยังไม่ตายอีกเหรอ
เฮ้ย มันเข้า safe zone มันหนีเข้า
ได้
safe zone
มีเรือ safe zone
มี
เอามาเด็กช่างยกพวกตีกันโอ้โหโอ้โห
เอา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 
<chuckles>
เกียร์ข้างหลัง
เอาเอา
โอ๊ย
โอ้ยนี่ไม่ใช่มัน
แล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย
เออ
อยู่ข้างบน
มันไปไหนมันไปไหน
ไปไหนวะ
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนแล้วมึงจะซัดกันเองทำเพื่อ
ไอ้เหี้ยเอ๊ย
นี่มันอะไรเนี่ย
โอ้ my god ดักทางเลย
เรียบร้อยโดน
ไหนเขาบอกว่า ไหนเขาบอกว่าห้าหนึ่งแล้วมันคุ้มวะ
จริง ไหนบอก ห้าหนึ่ง ก็ไม่กลัวไง
ไอ้เหี้ยนี่มันคุ้มกว่าเราอยู่มันได้ไปหลาย
เออ
โอ้โอ้โอ้
ตัวเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเกมนี้แบบมีปาร์ตีกันนี่
โอ้ โอ้
ใช่เหรอ
ฮะ
เออ
เออมี
เออมี
อ้าว
ปาร์ตีกัน
ปาร์ตี้เนี่ย
อ้าว
ทำไมเราไม่ตีกันวะ
งี้ไอ้เหี้ยนี่ก็
ไม่ดี ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดู
ก็ไม่ต้องใส่แล้วใส่กันเองดีกว่าไม่ได้ไอ้เหี้ย
<chuckles>
อ่ะไป <chuckles>
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วยามันหมดแล้วเนี่ย
อ่า
เนี่ยขัดกันเองอ่ะไอ้สัส
ยาหมดแล้วยาหมดแล้ว
เนี่ยยามันหมดแล้ว ไปกินหัวใจเต่า
โอ้ โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงแดกใครนะ
หัวใจเต่า
เต่าพ่อ
เฮ้ยพี่ฟ้อง
อา ไอ้เหี้ย มึงเติมยาได้ กูก็เติมยาได้เหมือนกัน
ไปสวยสวย
อืม
ใครมาปล่อยใจไว้แถวนี้
ปล่อยใจ
อื
ปล่อยใจ
ม
ตายไปดิ เ
ตายไหมเฮีย
เรียบร้อย
ออ
ตายไหมเฮีย
นี่
วู้
เลยซ้ำซ้ำซ้
เรียบร้อย
ไอพิมพ์ easy มันตายแล้วพิมพ์
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
easy พิมพ์ easy
กินเลย
easy จริงเหรอ
easy easy เร็วเร็วเร็วพิมพ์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 
กินเลย ลุมโทรม
เฮ้ย easy ด้วย easy ด้วย easy easy
easy เว้ย easy เว้ยวู้
ไอ้แค่หกหนึ่ง easy ไปแต่ยังชอบเลย
เอ้ย แล้วแล้วเมื่อกี้แม่งตายแม่งมาลุมกินโต๊ะเลย
<laughs>
เอ้ยมามา
ให้มาขึ้นมาไอสัตว์ ให้มาขึ้นมา ให้มาขึ้นมาเอ้า
เฮ้ยกูกูกูเอ้ยอ้าว
อ้าว หล่นลงมาแล้ว
เอ้ยเอามันมาทิ้งไว้ที่ให้มันมาบวกตรงนี้เว้ย
เอ้ยให้ให้มันให้มันมาตายตรงเนี้ยแหละเอามันลงมา
พอเรา พอเรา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 ตายเราพอเราตายมันก็มาไม่ได้แล้ว
เออ
<chuckles>
เออเก่งนักเก่งหนาดิ
เออมันก็ลงมาดิเฮียเออมันก็ลงมา
มานี่ดิ
มาดิมาดิมาดิก็มามาลงมาเลยลงมาเลย
แน่จริงมึงก็ลงมา ไอ้เฮีย
เดี๋ยวลงมาดิลงมาโดดมาเลยโดดเลยเออนั่นแหละ
รับคำท้าเหรอ
เออมา
มา
ตายนะมาอ๋อมันก็อ๋อมันเวลาโดนฟันมันจะกระโดดรัวๆเว้ย
เพื่ออะไร
ไม่เท่าไหร่นี่หว่าฮะก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าฮะไม่กินไม่กินยาฮะไม่กินยาเหรอไม่กินยาเหรอเออก็ไม่เท่าไหร่
จอกไอ้เหี้ย
เหี้ยอ๋อถ้า
จอกจอกวู
อ๋อสรุปที่เราแพ้เพราะเราหมดแต่รุมไม่เหี้ยสรุปหนึ่งหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
้ ไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งไอ้สัตว์โดนกันเอง
<chuckles>
นะ
สรุปพวกคุณโดนกันเองอ่ะเนี่ย
หาท
ำเอ้ยพี่เอ้ยพี่บีมอนตีผม
เออ ไงล่ะเจอ combo คอมจอยอ๋อถ้ามันโดนฟันมันจะกระโดดเว้ยพอมันกระโดดมันจะมีบางช่วงที่ไม่โดนไม่โดน damage เว้ยแล้วมันจะถอยแดดถอยใช่มันจะแดดถอยได้
ำใช่เหรอ โอ้ยแปลว่าแม่งรู้เยอะไอ้เหี้ย
มันเป็นมันเป็นมันรู้มันรู้เยอะ
เอ้ยมันมันวิ่งมันวิ่งกลับไปนะมันจะไปขึ้น
ไอ้ฟอยฟอง
เนี่ยฮะ
ตามกูมาตามกูมา
ได้ได้ได้
<laughs>
<chuckles> เฮ้ยนี่นี่นี่กูพุ่งหายไปเลย
เอ้ยมันแค้นว่ะมันมันลงกับคนอื่นเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
ว้าว
แล้วคุณนัทหายไปไหนเนี่ย
อยู่หลังเขา
อ๋อนี่วิธี reset character
หลังเขาไหนอ่ะ
ไอ้ฟองอย่าโดดลงมา มันบั๊กมันไม่เกิด
มันต้อง มันต้องกระโดด
โอ
มันต้อง
้
<laughs>
<laughs>